ตามที่ได้มีการแพร่ แล้วก็แชร์คลิปในโซเชียล กรณีที่ตำรวจจราจรกระโดดขวางรถจักรยานยนต์ เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บในท้องที่ของสถานีตำรวจนครบาลพระโขนงนั้นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ทำการตรวจสอบกรณีดังกล่าวแล้ว ขอเรียนชี้แจงประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชน ได้รับทราบข้อเท็จจริง ในกรณีดังกล่าวเหตุเกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมในเวลาประมาณ 10 นาฬิกา ซึ่งณขณะนั้นเจ้าที่ตำรวจจราจรได้อำนวยความสะดวกการจราจรอยู่ที่บริเวณแยกดังกล่าว แยกอ่อนนุช ระหว่างนั้นได้รับการประสาน จากรถกู้ชีพ กรณีที่จะนำผู้เจ็บป่วยฉุกเฉินไปที่โรงพยาบาล เจ้าที่ตำรวจจราจรจึงจำเป็น ต้องลงไปบริเวณทางแยกเพื่อเร่งระบายรถให้กับรถฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นประเด็นที่ว่ากรณีเจ้าที่ตำรวจกระโดดไปขวางรถเพื่อทำการจับกุมนั้น จึงเรียนชี้แจงว่าเป็นกรณีที่เจ้าที่ตำรวจจราจรนั้นไปอำนวยความสะดวกการจราจรไม่ได้ลงไปเพื่อที่จะทำการจับกุมแต่อย่างไร ประเด็นต่อมากรณีสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุนั้น ในระหว่างที่เจ้าที่ตำรวจจราจรได้อำนวยความสะดวกเมื่อรถฉุกเฉินผ่านไปได้มีรถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุผ่านมาบริเวณดังกล่าวซึ่งรถจักรยานยนต์นั้น มีผู้ขับขี่แล้วก็มีผู้ซ้อนหนึ่งคน ไม่ได้สวมหมวกนิรภัย และเมื่อผ่านมาเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรกำลังอำนวยความสะดวกอยู่ จึงเกิดท่าทีตกใจ และบังคับรถไม่ได้จนเป็นเหตุให้เข้าไปเฉี่ยวชนเจ้าที่ตำรวจจราจร จนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ความผิดดังกล่าวนั้น เป็นความผิดที่สามารถที่จะว่ากล่าวตักเตือนได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรซึ่งเห็นว่าเพียงแค่เจ็บเล็กน้อย ในส่วนของผู้ขับขี่จักรยานยนต์ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด จึงได้ว่ากล่าวให้กับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ ให้สวมหมวกนิรภัย และตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของรถจักรยานยนต์ กรณีเรื่องระบบเบรก ให้อยู่ในสภาพที่สามารถที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุได้